นะ พื้นที่ของโรงพยาบาลศิริราช ช่วง ปิยการุณ อาราช ทดสอบวิดีโอ ในการใช้งานโทรศัพท์ ปิยการุณศิริราชนะ อยู่ข้างๆมณฑปวัดอมรินทราราม นี่เป็นทางเดินของโรงพยาบาลศิริราชสกายวอล์กชั้นสอง ที่บันไดเลื่อน มีลิฟต์แล้วก็เดินไปช่วงกลางของศิริราชโรงพยาบาลศิริราชประตูห้า ประตูออกห้าหรือประตูผีนั่นเอง นะสมัยเก่าเขาเรียกประตูผีเพราะศพออกตรงนี้ทางนี้นะเนี่ยที่เก็บศพอยู่ตรงนี้ เดินออกโรงพยาบาลศิริราช ที่ที่เก็บมอไซค์ มีรถรับส่งไปที่ อะไรนะเซ็นทรัลปิ่นเกล้านี่ก็รถส่งรับส่งหอพักแปดไร่กำลังมา รถบัส ไฟฟ้านะเป็นรถไฟฟ้า ทดสอบวิดีโอนะเป็นการทดสอบวิดีโอ ซูม ปิยการุณนะ เห็นรถรับส่งกำลังมาจะขึ้นคันนี้แหละกับ ปิยการุณ ปิยการุณ สถานีรถไฟเก่านะสถานีรถไฟธนบุรีตรงนี้อยู่ตรงนี้แหละ มุมกว้าง ไปชมกัน มีที่บริการจอดมอเตอร์ไซค์ ตรงนี้ รถฟรี เนี่ยกำลังจะกลับคันนี้แหละหอพักแปดไร่นี่นะ นี่นะหอพักแปดไร่ บันไดเลื่อนนะ ลงบันไดเลื่อนมา ลงบันไดเลื่อนมาลงบันไดเลื่อนมาจะไปขึ้นรถ ที่มาขึ้นรถแล้วบริการรับส่ง นะ หอพักแปดไร่ สะอาด รถไฟฟ้า การรับส่ง ทางลงลงมาจากสะพานวัดอรุณอมรินทร์ อ่าแล้วก็ตรงไปโน้นจะมีเป็นทาง ไปสถานีรถไฟธนบุรี